สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อุพาเที่ยวไทยมาภาคเหนือนะคะ วันนี้มีท่านเจ้าของบ้านสวนพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ พิกัดอยู่ที่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะคะ ค่ะ เป็นบ้านสวนพร้อมที่ดินแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีบ้านหนึ่งหลังหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงนะคะ แล้วนี่เป็นบรรยากาศภายในบ้านนะคะ ก็มีเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนะคะ แล้วก็มีบ่อหนึ่งบ่อด้วยนะคะ เป็นบรรยากาศร่มเย็นมากๆเลยนะ เจ้าของฝากขายแปลงนี้เนื่องจากว่าไม่ได้ไปอยู่ที่แพร่แล้วนะคะ ย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพค่ะ เป็นที่ดินมรดกนะ แปลงนี้มีขนาด 3 ไร่ 3 งาน 78 ตารางวานะคะ มีต้นสักอยู่ 200 ต้นนะคะ อายุ 10 ปีแล้วนะคะ อีก 7 ปีก็สามารถตัดขายแล้วด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็มีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เป็นที่ดินที่เป็นบ้านสวนวัยเกษียณจริงๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ผลผลิตที่มีก็จะเป็นต้นสักเนี่ยค่ะ อายุ 10 ปีนะคะ รออีกประมาณ 7 ปีก็สามารถตัดขายได้แล้วนะคะ ท่านที่จะทำธุรกิจหรือจะถือเก็บเก็งกำไรนะคะ แปลงนี้เหมาขายนะคะ ติดเจ้าของเลย ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ เพียง 4,500,000 บาทนะ ถ้ายังไงนัดแม่อุให้เจ้าของพาไปดูที่ดินแปลงนี้ด้วยตนเองเลยนะคะ 0826162428 แม่อุที่ดินค่ะ
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking